สวัสดีครับสวัสดีครับนาๆทุกท่านนะครับผมไป วันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอที่ประตูน้ำลาดโดครับผมมากับนาไกด์สองคนนะครับผมดีนะยันไปคนเดียวแล้วโทรตามบอกป๋าเดือดไม่มีคนยิงเลยนะครับผมเดี๋ยวไป ไปเดี๋ยวไปดูว่าเดือดยิงหรือเปล่านะครับผมจะได้แต้มหรือเปล่าเวลามีแค่ แค่เที่ยงนะครับผมแค่เที่ยงก็กลับไป ติดตามรับชมกันจะได้ช็อตสวยๆให้น้าได้ชมกันหรือเปล่านะครับผมไป เดี๋ยวไปเจอที่ประตูลาดโดแล้วครับผม เอา ครับ แล้วก็ถึงประตูลาดโดแล้วนะก็ตักผักนะ ขึ้นดี ฮะ ไม่โดน โอ้ยข้าม พยานโดนเปล่า
แล้วยันนะเต็มหัวหัว เจ้างอเลย ตายคาที่เลยพี่ก็จะรุดอยู่แล้วอ่ะ
ข้ามหลัง
อยู่รอดไปเลยใจแข็งเขา
โอ้โหเอาหัวเลย ทำไมอ่ะเดินขึ้นมาเลย ฮะ
ใช้งานมันหน่อยพี่ไม่เคยได้ใช้เลย
เอาเออ ผู้ใหญ่ ผูสิบอะเกือบ เก้าอะ
ลูกดอกลูกดอก
ลูกดอกออกก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับไว้
นะปล่อยเลยนะปล่อย
อุ้ยไอ้บึกหัว
โอ้ ไม่ใช่บิ๊กไหว
โอ้ยกระแทกอะ วางมือแล้วพี่
โอ้ไม่เข้า
ดึงออก
เฮ้ยโดนโดนนะ อุ้ยหลุดไปแล้ว
อ่ะเอ้า
โอ้โห
หลุดไปแล้ว
โอ้โห
หลุดไปแล้ว
ถอน
หอน
โอ้โห ของน้าก็ถอน
โดโดน นู่น คืนได้เปล่า พี่ทำตรงนี้หน่อย โอ้โห นี่ นี่ พอหยุดแล้ว โอ้ ถ้าโดนที่หายเลย
ไวที่ผ่านเลย
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยพี่โดนเหรอ
โดนโดนโดน โดนโดน หมัวหมดเลย
เบาๆตาย
โดนโดน
ตายเลย
แต่ก็คือลงอย่างนี้
ก็พลิกอย่างนั้นไม่โดน
ตายเลยไม่ต้องถาม ค่อยไหว
อะ <laughs> ลงอย่างนี้
ตายเลยอ่ะ ได้ไหมพี่
ได้ได้
สองโลไม่ขาด
เอาออกไม่ได้อีกอะ
มาแล้วตับมันตับอีกทีไหม
พอพี่ผมพอ
พลิกอย่างนี้ถ้าไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ขึ้นอย่างนี้โด แล้ว โอ้ยยิงไม่ยิงไม่เข้า มันไกลมัน ซอยหัวออก โดนป่ะ
ใหญ่ด้วย
ฟังบอกเลย ฟังบอกเลย
ตัวใหญ่ปะ
โอ้เราเล็ก
โอ้ไม่โตเท่าไหร่
เอาขึ้นได้มั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้พี่ไม่ต้องไม่ต้องซ้ำอย่างเงี้ย
ตามไหม
อืม
โอ้โห
ใช้เดียวกันเลยเนี่ย
ทะลุทอง ต้องซ้ำเลยเลยทีนี้ แต่เลอะแต่เลอะ ถ่ายรูปกันมา
เฮ้ยจูงไว้นะ
มาดูจังหวะนี้นะครับ
เบาเบา
พอดีเรากำลังจะกลับพอดีหันไปเจอ
ใหญ่ ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ปลาขึ้นนะครับผมยิงเข้าไปนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้เปิดกล้องนะเสียดายนะครับผมมาดูตัวกันครับผม
โลห้าโล ขึ้นเต็มหน้า ไม่โดนว่ะ
ไม่ใหญ่กลาง
อุ้ยโดนหัว หัวหัวแน่นอนหัวแน่นอน เราต้องการได้หัวแน่นอน
เอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ
ต้องแล้วมั้งพี่เอ้ยเอาเดี๋ยวพัน อ๋อลูกนั้นทะลุไปแล้ว ตัวผมจุ่มไปหน่อยเดียวเอง
หักกระดูก
สักสี่โลใช่พี่
ซ้ำไหมเนี่ย สี่โลใช่สี่โล
ได้ไหม
ได้ไหม ได้สี่โล
ห้า สี่ห้า
อืม
เอายกก่อน ดองเหรอ สี่กว่ามั้ง
อ๋อ
เดี๋ยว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 โดน
ผมทะลุแล้วนะ
ทะลุ
ยิงไม่โดนยัง
กำลังจะกลับเลยเนี่ย
ยังน้อยได้ซ้ำแล้ว
จัดเลย
รัดก็ให้อ่ะ วิ
ครับ
ดูว่าแนวลง
สวยงาม
โอ้แล้วแม่งขึ้นสวยจัดตัวเนี้ย
ปลาทั้งฝ่ายกุ้น เฮ้ยแต่ขาวขาวอยู่ด้วย
แล้วขึ้นพลิกๆตัวใหญ่
มาครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะผมกลับแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้วนะผมเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันผมมาอยู่กับน้าไกด์ครับสองคน ได้สามแต้มนะครับผม
ขึ้นอย่างเก็บเลย ยิงโดยตัวเดียว
มาถึงปลาเดือดจริงครับผมดูแล้วโดนเดือดแล้วพักมันก็มันเงียบไปนะตอนแมคโครตักผักไง
ตอนมันโคมันตื่น
มันเงียบไปพักนึงแล้วแมคโครมันหยุดเข้ามาขึ้นอีกขึ้นขึ้นดีเลยล่ะ
แต่มันไว
อืมมันก็มีทั้งไวทั้งช้านะครับผม
มันไม่ตัว
ดีตัวเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะตัวที่สามนะดี
เชื่องอะตัวเกี่ยวก็เชื่อง
ขึ้นมาช้าจัดขึ้นมาใต้ขาผมก็จะกลับแล้วดีหมดยาง
ค่อยๆพูด
โดนเฉย สวัสดีครับผมสามแต้มครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมเวลานอนแล้วครับผมเดี๋ยวเย็นทำงานต่อครับผมลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเกตซ่าพาลุยกับทีมงานนะครับ ทีมงานเกตซ่าพาลุยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องน้าไกด์ปลาบินด้วยนะครับผมนี่ครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ